สวัสดีครับ ผมนายรัชนนท์ จันทร์ซุ่ย รหัสนักศึกษา 67200231 ศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 รหัสวิชา 11126013 วิชา Computer Aided Design วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับ 2D Sketch นะครับ อันนี้นะครับคือรูปแบบอันแรกนะครับ 2D Sketch ที่ผมจะทำอันแรกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมครับ อ๋อครับ เมื่อน้องๆกด select เข้ามาแล้วก็ให้ไปที่ภาพนะครับ แล้วก็ไปที่ Sketch นะครับเราเลือก Sketch Front Plane แล้วก็เลือกลายนะครับ เพื่อที่เราจะสร้างรูปสเก็ตออกมาก่อนเพื่อทำชิ้นงาน ไปที่จุด Original นะครับลากเส้นลายออกมา ตามผมเลยนะครับ ได้หน้าตามผมนะครับ ถ้าไม่ทำตามผมบางทีอาจจะไม่ได้นะครับ ขออภัยต่อไปนะครับ มาที่จุด Origin ครับ แล้วก็มาเส้นตรงในก็ไปที่ Dimension ครับกำหนดระยะของมันนี่ครับ แล้วนี้ก็กด UC ออกมาก่อนครับ แล้วก็ต่อไปให้ไปที่ Fillet นะครับ เราเลือก 10 นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ เป็น 60 นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ไปที่ Line นะครับ ไปที่ for construction นะครับ ไปที่จุดตรงนี้นะครับ เราเอามาเส้นตรงๆอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ line for construction แล้วก็มาที่จุดตรงนี้นะครับแล้วก็ลากออกมาประมาณนี้นะครับ เราเลือกไปที่ trim นะครับ เลือก corner นะครับเส้นนี้ เส้นนี้ครับได้อย่างนี้แล้วก็กดถูกครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไปที่Center Rectangle นะครับ นี่จุดตรงนี้ครับแล้วเราออกมานิดหน่อย แล้วก็ไป Dimension นะครับ เพื่อบอกระยะของมันนะครับ เส้นนี้ก็15นะ ก็เส้นนี้ประมาณ 10 เส้นนี้ประมาณ 100 นะครับ อย่างนี้แล้วก็ สักครู่นะครับ เอานะครับไป fillet ก่อนนะครับ ไปที่ chamfer นะครับ เดี๋ยวที่ equal distance 20 20 นะครับหรือเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ ก็นี้ครับ ไปที่ Smart Dimension กับเส้นนี้ นี่120นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ไปที่ Center Point Straight Slot ครับ ทำเส้นนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไป ก็ไป Smart Dimension นะครับ แล้วตัวนี้มา 50 แล้วก็ ตัวนี้กับตัวนี้ข้างในนะครับ 25 นะครับ เราจะไป ลบมุมต่อนะครับ ที่ fillet นะครับ ใช้ประมาณ 10 นะครับ ให้ไป chamfer นะครับ ที่ 10 นะครับ ก็ได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็ ไปที่ chamfer เหมือนเดิมครับ ไปที่ equal distance ครับ ตรงนี้เป็น 10 แล้วก็ตรงนี้เป็น 5 นะครับ ให้เลือกที่เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ครับ ติ๊กถูกครับ แล้วต่อไปก็ chamfer เหมือนเดิมครับ เป็น angle distance ครับ ตรงนี้เป็น 30 ให้เลือกเส้นนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเส้นนี้ นี่ครับ กดติ๊กถูกนะครับ ต่อไปก็ สร้างวงรีนะครับเป็น ellipse นะครับ ไปเส้นตรงนี้ ลากขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เอาละ ดึงมันมา แล้วก็กำหนด กด dimension ตรงนี้เป็น 80 นะครับ ก็จุดนี้ 60 นะครับ แล้วก็สร้างวงกลมข้างในนะครับ ไปที่จุดนี้นะครับ ใช้ cursor นะครับลากออกมา แล้วก็ไปที่ Smart Dimension นะครับ ประมาณ 40 นะครับ แล้วก็ไป Polygon นะครับเราใช้เป็นห้าเหลี่ยมนะครับมาตรงนี้นะครับ ไปที่จุด นี้แล้วก็ ซูมเข้าไปนะครับ เรา Smart Dimension ลากออกมา นี่เป็น 20 นะครับ ใช้ติ๊กตรงวงกลมนะครับ แล้วก็ไหล แล้วก็ บอก ระยะตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ตรงนี้ จุดนี้ 15นะครับ แล้วก็ไป ติ๊กถูกนะแล้วก็ คลิก Ctrl ค้างคลิกซ้ายจุดนี้จุดนี้ใช้ vertical นะครับ ให้มันตรงกัน มันเป็นเส้นสีดำหมดเลยนะครับณตอนนี้ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ไปที่ Feature นะครับ Extrude ก็ให้เราเลือกพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 10 นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก พอได้อย่างนี้ก็ไปที่ Extrude อีกรอบนะครับ ไปที่ติ๊กตรงนี้นะครับ มันไปที่ Boss Extrude 1 นะครับ ไปที่ Sketch 1 เราเลือกสีฟ้าตรงนี้นะครับ คลิกขวา Delete แล้วก็ให้เราเลือก พื้นที่หน้าตาอันนี้กันนี้นะครับพื้นที่ 20 นะครับอันนี้ แล้วก็ติ๊กถูก เรียบร้อยก็ไปที่ Extrude อีกรอบครับ ไปที่ Boss Extrude เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ Sketch ลบไอ้นี่ออก delete ออก ไปที่หน้าตาอันนี้นะครับ 30 ครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ เรียบร้อยอย่างนี้ก็ พอได้ชิ้นงานมาแล้วใช่ไหมครับ ให้กด Save นะครับ เลือกเป็น 2D ครับ EX 1 นะครับ Save แล้ว ผมทำไว้เรียบร้อยนะครับ เราไปที่ New นะครับ ไป Template ของเรานะครับ กดโอเค เรากดพอได้นะ template แล้วครับกด cancel ตรงนี้ออกนะครับ ไปที่ view ตรงนี้นะครับ view palette นะครับ view palette นะครับเรากด browser เลือก 2D อันนี้ครับชิ้นงานของเราแล้วก็ open พอได้อย่างนี้ก็ให้คลิกซ้ายค้างลากออกมา นี้นะครับ แล้วก็ไปข้างบนนะครับเปิดเป็น isometric นะแล้วกด ESC ออก ให้เลื่อนลงมาให้เป็นรูปอย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลง ให้เลือกตัวนี้เป็น custom scale นะครับ เปลี่ยนเป็น1/5นะครับ ไม่เป็นไร ประมาณนี้ครับ จัดให้มันดีนะ แล้วก็ให้ไปที่ข้างล่างตรงนี้นะครับ1/2เปลี่ยนเป็น ไปที่ Shape Property นะครับ เปลี่ยนสเกลเป็น2-3นะครับ โอเค apply ไปนะ แล้วก็ติ๊กถูกครับ แล้วต่อไปก็ไปที่ Center Mark นะครับ ให้เลือก Slot Center ตรงนี้เป็นอันนี้ก็นะครับเราเลือกตัวนี้ เราติ๊กถูกนะครับ ให้มันเดิมครับ Center Mark แล้วเราก็เลือกไปที่จุดนี้ครับ เราจะไหน ถ้าเราจะปิดในตัวนี้ก็ให้ไปที่ตรงนี้นะครับ Display กดปิด U ตรงนี้ออกนะครับ ก็ Extend Line นะครับมันเป็นอย่างนี้ กดติ๊กถูกนะครับ ซูมเข้าไปก่อนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เราลากออกมาก่อน ลากตรงนี้ ปลาตรงนี้ครับ พอได้อย่างนี้ก็ติ๊กถูกครับเราไปที่สเก็ตนะครับ ไปที่ Line แล้วก็ใช้คำสั่ง for contraction นะ ให้จุดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนออกมา แล้วก็เดี๋ยวกด cancel ออกนะครับ พอได้อย่างนี้ก็ ให้เราบอกขนาดมันนะครับ ไปที่ Smart Dimension ที่ ตัวนี้นะครับ นะครับ สมัครนะครับ ทำตามผมเลยนะครับ เป็นคำสั่งลายนะครับ มาเลือกตรงจุดนี้นะครับ ลากออกมาเป็นเส้นสีเหลืองอย่างนี้นะครับ PLC ใช้ลายเหมือนเดิมครับผมใช้ for ที่จุดนี้นะครับ ไปที่ ติมนะครับ ไปคนหน้า แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ไปที่ อันนี้ตรงเลยนะครับ เวลาอย่างนี้ก็ไปที่ Smart Dimension ครับ สักครู่นะ ขอแก้ตรงนี้เป็น ครู่นะ ไปก็ไปที่ไลน์ ไปที่ฟอร์นะครับ 2.5 ไปที่ ที่นอก เส้นนี้นะครับ ต่อไปก็ <coughs> บ่อ ระยะไปที่จุด point นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ ว่าสามารถชันบ่อระยะ ไปที่ Circle นะครับ ช่วงนะครับ จุดนี้ แตะที่เส้นนะครับ เดี๋ยว for ไป Smart Dimension นะครับว่าออกมา ใช้20นะครับ แล้วก็ไปที่ Animation ลงไปโน้ตนะครับ แล้วเลือก Fillet นะครับ นี่เป็น Chamfer นะครับ 20 คูณ 20 Chamfer ไอ้ Chamfer นะครับ ก็กด ติ๊กออกมา ตรงนี้นะครับ นี่เป็น10 คูณ 10นะครับ 10 คูณ 5 10 คูณ 30นะครับ ถ้าใส่ดีกรีให้มาตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์นี้แล้วก็ไปดีกรี แล้วก็ พื้นที่ว่างนะครับ อันนี้ก็เป็น10นะครับ รัศมี10ครับ แล้วก็ Smart Dimension ต่อ ตัวนี้นะครับ ถ้า น่าจะหมดแล้วนะครับ ที่เราต้องบอกหัวนี่ไปด้วยนะ แล้วก็ให้เราไปที่ พื้นที่ว่างตรงนั้นนะครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ ถ้าเราตรงนี้ไม่มี edit sheet นะครับ ไปตรง edit sheet format แล้วก็ edit sheet format นะครับ แล้วก็ ซูมครับ มาที่ตัวนี้นะครับ เราเปลี่ยนเป็นชื่องานของเรานะครับ เป็น 2 พิมพ์ใหญ่มาเลยนะครับ ตรงนี้ 2D สเก็ตครับ ก็ EX นะครับ ขีด 1 ไปก็ ให้เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นงาน 2D นะครับ ก็ 01 อันนี้ก็ ขนาดนะครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็นสเกล 2-3 นะครับ อันนี้ก็เป็น 1 ก็ เราให้กดรอตัวนี้หอมเลยก็ได้ครับ แล้วก็ไปที่ เซฟครับ เจ็ดสามก็โฟลเดอร์ใหม่ new folder เป็นงานนะครับ 2D เขียน 2D ก็ได้ครับ แล้วก็ Open ครับ แล้วก็ชิ้นงานเป็น 2D EX-01 กดเซฟไปเลยครับ ถ้าเราจะเซฟเป็นรูปก็ได้ครับไปที่เซเว่นเหมือนกันครับ เปลี่ยนเป็น JPG เซฟ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ชิ้นงาน อันนี้ สำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าใคร มีข้ออะไรสงสัยก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปเลยครับเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ